วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแสดงการใช้โปรแกรม Smartbiz 366 ประกอบการทำโปรเจกต์วิชา ACC 3250 จัดทำโดย นางสาว Tanapornphan Pongjinapeth รหัสนักศึกษา 6502012344 เสนอในหัวข้อ รับชำระหนี้ค่าสินค้าจากลูกหนี้บางส่วนค่ะ รายการค้าณวันที่ 16 มกราคม บริษัทสยามแม็คโคร จำกัด มหาชน ได้ชำระค่าสินค้าตามใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ ณ วันที่ 12 มกราคม โดยชำระเพียงค่าไมโลผงจำนวน 65 ถุง รับชำระเป็นเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารกสิกร ชื่อบัญชี ธนพรพันธ์ทับกระแสรายวันค่ะ เมื่อเราเข้ามาในระบบแล้วนะคะ ให้เราเลือก Order to Cash จากนั้นให้เลือกหัวข้อ รับชำระหนี้พิมพ์ใบเสร็จรับเงินค่ะ กดปุ่มเพิ่ม เนื่องจากรายการนี้นะคะ ลูกค้าได้รับสินค้าแล้ว และเราได้ออกใบแจ้งหนี้กับลูกค้าแล้ว ให้กดค้นหาเอกสารอ้างอิงค่ะ โดยในเอกสารอ้างอิงนะคะ จะมีวันที่เอกสารคือวันที่ 12 เดือน 1 ลูกค้าชื่อสยามแมคโคร ให้เรากดเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาเปลี่ยนวันที่เอกสารให้ตรงกับวันที่ในรายงานการค้า ก็คือวันที่ 16 มกราค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เลื่อนลงมา จะพบว่าระบบมีการดึงข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เนื่องจากลูกค้ามีการชำระรายการสินค้าเพียงรายการเดียวนะคะ ก็คือไมโลผง ดังนั้นรายการอื่นให้เราลบทิ้งไปค่ะ โดยการกด X ข้างๆค่ะ และในรายการค้านะคะ ได้บอกอีกว่าลูกค้าได้โอนเข้าบัญชี ชื่อธนพรพันธ์ทับกระแสรายวัน ให้เราเลือกด้านล่างค่ะว่าช่องโอน จากนั้นให้เราเลือกสมุดบัญชีค่ะ โดยเราจะเลือกสมุดบัญชีที่เป็นกระแสรายวันนะคะ ตามที่รายการค้าได้บอกค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เลื่อนขึ้นด้านบนแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ